พระเจ้าตรัสว่าตกแต่งตนเองด้วยพระวจนะของพระเจ้า ไม่ใช่ด้วยความแวววาวของโลก แตรเรียกของพระเจ้า Trumpet Call of God สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระวจนะของพระเจ้าตรัสกับทิโมธี แก่ทิโมธีและภรรยาของเขา และสำหรับทุกคนที่มีหูที่จะได้ยิน คำถามที่ทิโมธีถามภรรยาของเขา พระเจ้าเป็นไปได้ไหมที่จะสวมเครื่องประดับที่มีสัญลักษณ์แห่งศรัทธา เช่น ไม้กางเขน คำตอบจากพระเจ้าผู้เป็นพ่อ ทิโมธี เจ้าอย่าประดับตัวเองด้วยเครื่องประดับใดๆ เว้นแต่กลุ่มที่เจ้าอยู่ร่วมกับภรรยาของเจ้า แทนที่จะประดับตัวเองด้วยพระวจนะของพระเจ้า แท้จริงแล้วสวมพระแมสสิยาห์ที่เรียกว่าพระคริสต์ และดำเนินในทางของพระองค์ โดยพยายามเสมอที่จะประพฤติตามพระฉายาของพระองค์ และให้ภรรยาของคุณประดับตัวเองในลักษณะเดียวกัน เพราะว่าเธองดงามอย่างที่เธอเป็น เหมือนอย่างที่เราสร้างเธอขึ้นมา ที่รัก ข้าพเจ้าขอกล่าวเช่นนี้แก่ท่านทั้งหลาย ท่านอาจสวมสัญลักษณ์ดังกล่าวเพื่อรำลึกถึงการเสียสละของพระบุตร ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนและด้วยความรัก หากสวมใส่ไว้ใกล้กับพระวรกายเป็นการส่วนตัว เพราะฉันบอกความจริงแก่คุณ สัญลักษณ์แห่งศรัทธาที่สวมใส่อย่างสุภาพเรียบร้อย ไม่ใช่รูปแกะสลัก เพราะฉะนั้นจงมีสันติสุขเถิด เพราะเรารู้จักใจของเจ้าและเจ้านมัสการใคร แต่วิบัติแก่ผู้ที่สวมสัญลักษณ์ดังกล่าวเพื่อความไร้สาระ หรือเป็นถ้วยรางวัลหรือสัญลักษณ์แห่งความดีและความเชื่อของตนเอง เพราะว่าการกระทำของพวกเขาทำให้เขาดูหมิ่นอยู่เสมอ ยึดถือพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไร้ประโยชน์ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เปิดปากจะพูดก็ตาม วิบัติแก่บรรดาผู้อยู่ในรัศมีซึ่งความประพฤติของเขาเปรียบได้กับดวงดาว วิบัติแก่ผู้ที่ประดับตัวด้วยเครื่องประดับแวววาวทุกชนิด เครื่องประดับชั้นดี และเสื้อผ้าราคาแพง ขณะเดียวกันก็มีสัญลักษณ์รูปไม้กางเขนด้วย เพราะพวกเขาเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้นเสื้อผ้าที่แท้จริงจึงถูกซ่อนไว้ภายใต้หน้ากากแห่งการเสแสร้งและศักดิ์ศรีจอมปลอม เพราะพวกเขาไม่รู้จักเรา และเราก็ไม่ได้อยู่ในพวกเขาด้วย สิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเราเพื่ออะไร ไม่ใช่คนถ่อมใจและสำนึกผิดที่ประทานเกียรติแก่เราในทุกทางของเขาไม่ใช่หรือ เพราะเขาพยายามให้เกียรติฉัน เพื่อให้ฉันพอใจเหนือสิ่งอื่นใด เขาไม่ต้องการมีส่วนร่วมในวิถีทางของโลกนี้ และเขาก็ไม่แสวงหาเกียรติให้กับตัวเองด้วย โดยการกระทำของเขา เขาได้ฉายแสงออกไปแสวงหาเกียรติแด่พระองค์ผู้เดียวซึ่งเป็นพระเจ้า ดังนั้น คนที่วางเราไว้เป็นอันดับแรกในทุกสิ่ง จะต้องเป็นคนแรก เมื่อพระสิริมาดังนั้นให้ทุกคนที่รู้จักเราอย่างแท้จริง ประกาศนามของเราก่อนตามทางของพวกเขา แล้วจึงประกาศด้วยปากของพวกเขา เกียรติยศที่พูดถึงก็เป็นเพียงลม ม่านของคนหน้าซื่อใจคดที่ไม่รู้ว่าตนกำลังจะไปที่ไหน และไม่สำนึกผิดถึงที่เขาไป ที่รัก ข้าพเจ้าขอบอกท่านอีกครั้งว่า จงสวมสัญลักษณ์แห่งศรัทธาไว้ใต้เสื้อผ้า ถ้าท่านเต็มใจจะทำเช่นนั้น เพราะว่าผู้รับใช้ที่ถ่อมตัวย่อมเป็นที่พอพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ทิโมธี คุณเป็นผู้เผยพระวจนะของเรา คุณอาจจะไม่ใช่สำหรับผู้เผยพระวจนะขององค์ผู้สูงสุด จะต้องเปลือยเปล่าจากโลกนี้ เขาจะต้องยืนหยัดแยกจากผู้ที่ดูหมิ่น และใช้ชื่อของเราอย่างไร้ประโยชน์ ดูเถิด ในวันที่เราส่งเขาไป เขาจะโยนรูปเคารพแกะสลักลง และหักรูปเคารพซึ่งประชาชนกราบไหว้นั้นให้แหลกเป็นชิ้นๆ พระองค์จะทรงโค่นล้มรูปปั้นทุกรูป ซึ่งคนรุ่นที่โง่เขลาและหลอกลวงนี้ได้อธิษฐานให้แตกเป็นชิ้นๆ เพราะในวันนั้นเขาจะแบกรับความชอบธรรมแห่งอาภรณ์ของเรา และกวัดแกว่งดาบแห่งความขุ่นเคืองของเรา ดูเถิด ผู้รับใช้ของเราแสวงหาที่จะถวายเกียรติแด่เรา เมื่อพวกเขาออกไปและเมื่อพวกเขาเข้ามา ทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ พวกเขานำเกียรติมาสู่นามของเรา ดูเถิด พวกเขารักษาพระบัญญัติของพระเจ้า และมีประจักษ์พยานของยาฮูชัวพระแมสสิยาห์ ผู้ซึ่งถูกเรียกว่าพระเยซูและพระคริสต์ และคำพยานของพวกเขาก็เป็นความจริง พระเจ้าตรัส